มักที่จะทำในเรื่องของเวทมนต์ดำหรือว่าคุณไสยต่างๆเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่มี ถ้อยคำที่แน่นอนบางครั้งขีดเขียนด้วยกับประโยคที่อ่านไม่ออกแต่รู้ว่านี่คืออักษรภาษาอาหรับหรือว่าอักษรภาษาไทยแต่ประโยคนั้นมันไม่ครบถ้วนดังนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการมองว่าถือว่าเป็นการตั้งภาคีเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการตัดทอนสื่อที่จะนำไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือกฎซัดดุลลิซะรีอะห์เป็นการดับไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยกับหะดีษอ้างอิงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัรรุกอวัตตะมาอิมวัตติวะละชิรกุนแท้จริงการปัดเป่าทั้งหลายการยึดในเรื่องของเครื่องรางของขลังหรือว่าการทำเสน่ห์ถือว่าเป็นการตั้งภาคีอย่างหนึ่งบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบางส่วนก็อนุญาตในการอะไรในการใช้ภาษาอื่นไม่ใช่แค่เพียงภาษาอาหรับอย่างเดียวและบรรดานักวิชาการบางส่วนก็มองว่าห้ามในการปัดเป่าเว้นแต่ด้วยกับภาษาอาหรับแต่ ใน ประเด็นนี้เราก็ได้นำเสนอว่าการใช้ภาษาอื่นถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตเช่นเดียวกันถ้าหากว่าประโยคเหล่านั้นหรือถ้อยคำเหล่านั้นที่เขาปัดเป่าเนี่ยเป็นประโยคที่ถูกต้องและบุคคลที่ทำการปัดเป่าเนี่ยเรามีความน่าเชื่อถือว่าพวกเขาเหล่านั้นมีความเคร่งครัดในเรื่องของหลักการศาสนาหลายต่อหลายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่มองว่าการปัดเป่านั้น เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่จะต้องเป็นการปัดเป่าด้วยกับอัลกุรอานหรือว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าหากว่าไม่รู้ความหมายไม่ว่าภาษาอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าไม่รู้ความหมายบางครั้งมันอาจเกิดขึ้นด้วยกับการแทรกแซงถ้อยคำหรือประโยคหนึ่งที่เป็นการตั้งภาคีหรือว่าเป็นการปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ได้นำเสนอถ้อยคำของท่านอิบนุลอารอบีอันมาลิกีและก็ท่านอิบนุลฮัจอันมาลิกีท่านอิบนุตีนก็เช่นเดียวกันพี่น้องและท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านก็ได้พูดถึงในประเด็นเหล่านี้เราก็ได้นำเสนอในคราวก่อนวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะต่อในคราวที่แล้วนั่นก็คือ อยากที่จะนำเรียนคำพูดของท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านได้นำประเด็นของอิจมะบรรดานักวิชาการอนุญาตในการ ปัดเป่ามีอยู่3เงื่อนไขด้วยกันเงื่อนไขที่1พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัยยะกูนาบิกะลามิลลาฮิตะอาลาเอา บิอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิ การปัดเป่าเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราจะต้องใช้ถ้อยคำคำพูดของอัลลอฮ์ที่อยู่ในอัลกุรอานอย่างเช่นการอ่านอายะตุลกุรซีการอ่าน ซูเราะตุลอิคลาสซูเราะตุลอัลฟะลักซูเราะตุลอัลนาส